ตอนนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราเองโควิด
ครับ
สิบเก้า ก็เล่นงานอ่วมไม่แพ้กันอย่างมาเลเซียเนี่ยถึงแม้สายพันธุ์หลักที่ระบาดตอนนี้คุณชิปจะเป็นคนละสายพันธุ์กับเรา
ครับ ครับ
อย่างเราตอนนี้หลักๆเลยคือเดลต้าใช่ไหมฮะแต่อย่างของมาเลเซียเนี่ยเป็นสายพันธุ์เบต้า
ใช่ครับใช่ อ่า
หรือว่าสายพันธุ์ของฝั่งแอฟริกาแต่ว่าคนติดเชื้อคนเสียชีวิตก็เยอะมาก
ครับ พอๆกับไทยนะถ้าจะดูตัวเลขล่าสุดจากโบโนมิเตอร์เนี่ยครับมาเลติดเชื้อไปแล้วประมาณสักหนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นคนนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ติดเชื้อรายวันโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณเกือบ สองหมื่น คนเหมือนกัน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตรายวันเนี่ยขั้นต่ำก็คือประมาณสักสองร้อยห้าสิบคนต่อวันนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเป็นอันดับก็อยู่ที่อันดับยี่สิบเจ็ดนะครับของไทยนี่อยู่อันดับประมาณสักสี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
รักษาตำแหน่งนี้อยู่นี่นะครับก็เป็นตัวเลขที่แปรผันได้ตลอด
อืมคือจะเห็นได้ว่าสถานการณ์เนี่ยในมาเลเซียเขาหนักกว่าเราเยอะนะเพราะว่ามาเลเซียมีประชากรน้อยกว่าเรา
ครับ ใช่ แน่นอนครับว่าหลังจากที่มันเกิดการระบาดอย่างหนักเนี่ย
เออ
นักการเมืองผู้นำเนี่ยต้องรับผิดชอบโดยตรงๆ
ใช่
ก็โดยโยนความผิดไปที่ผู้นำเหมือนกัน
เเขาก็มีการประกาศนี่ทั้งภาวะฉุกเฉินมีการประกาศล็อกดาวน์แต่เหมือนว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่แค่ไทย
จะเห็นว่า ใช่ ครับ อ่า ครับ
มาเลเซียเองเขาก็โทษนะบอกว่าทำไมล็อกดาวน์ไม่ได้ผล
อืม
ทำไมการประกาศภาวะฉุกเฉินไม่ได้ผลก็พุ่งไปที่ผู้นำคนเดียวนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีมูยิดดินยาซิน
ครับ ใช่ครับเริ่มการประท้วงตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเป็นการประท้วงของคนรุ่นใหม่นะ
ครับ อืม
ทางตำรวจบอกว่ามีประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อย คน
ครับ
แต่ทางเยาวชนคนรุ่นใหม่แต่งชุดดำนี่นะครับก็บอกมากกว่านั้นบางคนบอกว่า
อืม
สองพัน คนด้วยซ้ำไป
อืม
แต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ตั้งแต่มีการระบาดของโควิดเนี่ยที่มีการรวมพลังรวมกลุ่มรวมก้อนได้มากขนาดนี้เพื่อที่จะขอกดดันให้นายกรัฐมนตรียัสซินลาออกให้ได้
ใช่ครับเนี่ยฮะก็โทษไปที่ผู้นำกดดันไปที่ผู้นำแล้วไม่ใช่แค่ฝากฝั่งผู้ชุมนุม
ครับ อ่า
ตอนนี้เนี่ยนักการเมืองเองในสภาเองครับไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านด้วยนะ
ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมใหญ่ที่สุดอย่างอัมโน
อ่า
ยังพยายามเรียกร้องให้นายกมูยิดินยัสซินแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งเลย
ครับ อืม ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องของโควิด สิบเก้า ล้มเหลวอย่างเดียวฮะแต่ว่ามันมีปมมาจากต้นเดือนสิงหาคมที่นายกมาเลเซียเองตัดสินใจในการที่จะยกเลิกการประกาศภาวะฉุกเฉินของประเทศปรากฏฝ่ายค้านเล่นงานเลยตั้งคำถามก่อนเลยท่านผู้ชมว่าเอ๊ะได้ปรึกษากษัตริย์หรือยัง
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์หรือยัง
ใช่ครับ
แล้วปรากฏว่าพอมีการประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินเสร็จปั๊บเนี่ย หลังจากนั้นสำนักพระราชวังของมาเลเซียเนี่ยออกแถลงการมานานๆจะเห็นภาพแบบนี้ที
อืม ครับ
วิพากษ์วิจารณ์
อืม
นายกโดยตรง
ครับ
แล้วบอกว่าไม่ได้มีการไปปรึกษาหารือกับสมเด็จพระราชาธิบดีก่อนและทำแบบนี้เนี่ยนายกมูยิดดิน
ครับ
ละเมิดรัฐธรรมนูญนะ
เรื่องใหญ่
ปรากฏว่าโอ้โหสภานี่
ครับ อ่า
เละเลย
ครับ
วุ่นเลยบอกโอ้โหอย่างนี้นายกคือกบฏสิเออแล้ว
ใช่ แต่ว่านายกก็ประกาศชัดเจนนะครับ
นายกต้องลาออกไหม
นายกบอกไม่ลาออก
อื
แล้วก็มันมีประเด็นที่ว่าเมื่อไม่ลาออกแล้วเนี่ย
ม
มีคนบอกว่าเป็นการเตะถ่วงเวลาด้วยนะครับ
ครับ
โดยบอกว่าการประชุมรัฐสภาเนี่ย ซึ่งมันควรจะมี
อืม
ก็เลื่อนมาหลายครั้งแล้ว และจะเลื่อนต่อไปอีกด้วยนะครับ
อ่า ใช่
คนก็บอกว่าเป็นการซื้อเวลามากกว่า แต่ว่า
คือคือรัฐบาลเขาอ้างไงบอกว่าเอ้ยสภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อ่า
มีคนติดเชื้อ
ใช่
มีคนติดมีคนติดเชื้อกว่าสิบคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องเลื่อนการเปิดสภาออกไป
ใช่ ครับ
ฝ่ายค้านก็บอกอ๋อกลัวสิเพราะเป็นรัฐบาลเสียงปิ่มน้ำอย่าลืมนะครับท่านผู้ชม
ครับ
การเมืองมาเลเซียไม่ใช่ว่าเพิ่งมาวุ่นตอนมูยิดดินนะ
อ่า
นายกก่อนหน้าน่ะอย่างมหาเทโมฮัมหมัดเนี่ยที่ตอนนี้อายุเก้าสิบหกปี
ครับ ครับ
ตอนนั้นจำได้ไหมฮะปีที่แล้วต้นปีอยู่ดีๆก็ฟ้าผ่าเลยประกาศลาออกจากตำแหน่งทั้งที่จริงๆเนี่ย
อืม ลาออก ใช่ ครับ
ต้องส่งมอบอำนาจลงก็จริงนะแต่ต้องส่งมอบให้กับอันวาอิบราฮิมปรากฏตัวเองเลือกที่จะลาออกแล้วโอ้โหคนในพรรคเบอร์สตูของมหาเทเอง
อ่า ใช่ อืม อ่า
นักการเมืองเองงูเห่านี่ขู่กันฟ่อ
เขาเรียกว่า <laughs> มีการหักเหลี่ยมกันน่าดู มีการทรยศหักหลังกันนะ
อืม
เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับตอนแรกก็จะให้อันวาอิบราฮิมขึ้นมาใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเนี่ยยัสซิน
ครับ ใช่ฮะ อ่า
กลับไปรวมพรรคพวกเป็นแนวร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมา
ใช่
แล้วก็แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันจัดตั้งได้ก็จริง แต่เสียงมันวินเหวมาก เพราะว่ามากกว่าแนวร่วมคนอื่นเนี่ยแค่สองคะแนนเอง
อืม ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอ่ะมีฝ่ายค้านเป็นงูเห่าซะหน่อยนะฮะก็มีรัฐบาลเนี่ยมาโหวตไม่ไว้วางใจนะครับให้กับทางมูยิดดินเนี่ยสัก
ครับ ครับ อ่า ครับ
สองสาม เสียงเนี่ย
อืม
ก็คือไม่ไว้วางใจได้เลยแต่ว่าโอ้ดูมูยิดดินดูจะมั่นอกมั่นใจนะเพราะว่า
ใช่ ครับ
ล่าสุดเองเนี่ย
อืม
มีการไปเข้าเฝ้าอีกรอบหนึ่ง
ครับ
กับสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์แล้วก็จากนั้นมาแถลงอย่างที่คุณชิปบอก
ใช่
มีรัฐมนตรีมายืนเรียงหลังเลยเนี่ย
ครับ
บอกว่าไม่ลาออกแน่นอนแล้วท้าด้วยเดี๋ยวเดือนหน้ากันยายนเนี่ยจะมีการเปิดสภานะฮะแล้วจะอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน
อืม อืม ครับ
ไทม์ไลน์ใกล้ไทยเลยนะ
ใช่ครับ <laughs> อภิปรายไม่ไว้
<laughs> บอกจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวยกมือเลยก็ได้ยกมือในสภาว่าเสียงโหวตไปเลย
อ่า ครับ
ว่าเสียงจะพอให้ตัวมูยิดดินเป็นนายกต่อไปได้หรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนหน้าการเมืองมาเลเซียเองวัดใจกันมากๆ
อืม ครับ น่ากลัวมากน่าลุ้น มันมีทางออกที่ง่ายๆเหมือนกับการเมืองไทยเหมือนกันนะ
ครับ
มีการเปรียบเทียบกับการเมืองไทยว่าทางออกง่ายมาก คือแทนที่จะให้ประชาชนออกมาประท้วง ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าที่ควร
อืม
โดยเฉพาะคนกลัวโควิด อาจจะมาประท้วงน้อยไปหน่อย
ครับ
วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือใช้เสียงจากสมาชิกรัฐสภานั่นแหละ
อ่า
โหวตมติไม่ไว้ใจนะ ก็จะจบง่ายกว่า
ครับแต่แต่เอ๊ะพรรคร่วมเนี่ยที่เขาบอกพยายามให้ถอนตัวออกใช่ไหมอันนี้พูดถึงมาเลเซียนะฮะอย่างพรรคอัมโนเนี่ยหัวหน้าพรรคนะฮะหัวหน้าพรรคเขาเองเขาก็ประกาศแล้วนะบอกไม่สนับสนุนมูยิดินอีกต่อไปแต่ไง
ประหยัดกว่าเยอะ <laughs> ครับ อ่าอ่าอ่าครับ ครับ อืม ครับ
รัฐมนตรีที่เป็นโควต้าของพรรคอัมโนเองอ่ะ
อ่า
ที่อยู่ในคอรอมอของมูยิดดินอ่ะไม่มีใครลาออกสักคนคุณชิปคือคือพรรคร่วมเสียงแตกเองฮะ
มัน เหมือนกันฮะเหมือนที่เมืองไทยแหละเราพยายามเรียกร้องว่าพรรคร่วมรัฐบาลพิจารณาออกหน่อยได้ไหม
ครับ อืม
กดดันนายกหน่อยแต่สุดท้ายก็ยังเหนียวแน่นอยู่นะ
ใช่ฮะ
ภาพลักษณ์เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมดเลยแต่คราวนี้มาพูดถึงความรับผิดชอบทางการเมืองเนี่ย
อืม ครับ
เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เอาตัวอย่างดีๆจากนักการเมืองหลายๆประเทศหลายๆคนนะ
เออเอ้ยผมนึกออกคนหนึ่งฮะ
<laughs> ครับ
อิตาลี
อ่านายกอิตาลี
อิตาลีที่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ลาออกไปแล้วตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นมาริโอดรากีเออตอนนั้นเขาลาออกเพราะอะไรฮะ
อ่า ใช่ เราออกก็บอกว่าล้มเหลวในการที่จะป้องกันโควิดนะครับทำให้ประชากรในขณะนั้นน่ะความจริงเขาลาออกตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามองว่าทำให้ชาว
อืม ครับ
อิตาลีเสียชีวิตจากโควิดมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน ห้าพัน คนนะ
อ๋อผมพอผมพอนึกออกว่าอิตาลีครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของยุโรป
ในช่วงนั้นนะ ครับ ใช่
อืม
อันตรายมากติดอันดับท็อป สิบ มาตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นนายกตัดสินใจลาออกเลยเพราะว่าถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าล้มเหลวในการป้องกันโควิดนะครับ
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นสำคัญมากมันมีรัฐมนตรีสาธารณสุขของอังกฤษนะครับชื่อว่าแมตต์แฮนค็อกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็ลาออกเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวเองทำผิดกฎระเบียบเสียเองนะครับในการควบคุมการระบาด
เขาบอกห้ามไปสัมผัสใกล้ชิดในพื้นที่ในร่ม
ใช่ อ่า
ปรากฏมีคนแฉภาพกล้องวงจรปิดไม่ใช่แค่จับไม้จับมือแต่ดูดปากกันอย่างดูดดื่ม
ใช่ <laughs> ไปกอดกัน กับเพื่อนสาวนะ
กับเพื่อนสาวไม่ใช่ภรรยาตัวเองด้วยเป็นกิ๊ก
<laughs> ครับ ใช่เป็น
ที่ตัวเองไปเอาเข้ามาทำงาน
<laughs> อ่า
โอ้โหเฉาเลย
ถือว่าเป็นการละเมิดกฎ distancing นะครับทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนที่ออกกฎล็อกดาวน์จิปาถะเพราะฉะนั้นก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกไปนะครับอีกคนหนึ่งนะครับเป็นของนายกสโลวาเกียนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
ชื่อว่าอีกอร์มอโตวิกนะครับ เขาบอกว่าคนนี้เกิดความผิดพลาดไปสั่งซื้อวัคซีนสปุตนิกวีของรัสเซียเข้า
อ้าว
ทั้งๆที่ช่วงนั้นน่ะสหภาพยุโรปยังไม่รับรองการใช้วัคซีนตัวนี้
อ๋อทั้งทั้งที่ประเทศเนี่ยเป็นสมาชิก
ครับ
อี ยู
อ่า
แล้วไปสั่งของที่ อี ยู ยังไม่รับรองมาได้ยังไงอืม
ใช่และอีกอย่างหนึ่งการระบาดของโควิดมันก็เยอะมากคุมไม่อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัดสินใจลาออกเหมือนกันนะครับเป็นเรื่องของนายกสโลวาเกียนะครับ
ครับ อืม ครับ
คนต่อไปนะครับเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของบราซิลนี่น่าสนใจนะครับ
ครับ
ชื่อเออร์เนสโตอาโรโยนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจาก ไม่ใช้ความชัดเจนทางการทูต
อืม
ในการเจรจาขอซื้อวัคซีน
อ๋อ
ซื้อได้น้อยไปหน่อย ไม่พอใจ
เขาไม่อยากขายให้ผู้นำหรือเปล่าฮะ
ไม่เพียงพอ เป็นไปได้นะครับ
<laughs> โบโบโซนาโรเห็นดูไม่กลัวโควิด
ใช่
เออ
สุดท้ายก็ตัดสินใจลาออกเพราะว่าไม่สามารถตอบสนองผู้นำได้ว่าในการต้องการวัคซีนจำนวนเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าเจรจาทางการทูตได้น้อยไปหน่อย
ครับ
ตัดสินใจลาออกเหมือนกันนะครับอีกคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขของเปรูนะครับชื่อปิลามัสเซตินะครับอันนี้เขาบอกว่าใช้อำนาจหน้าที่มิชอบ
อืม
ลัดคิวให้ประธานาธิบดีกับภรรยาเนี่ยไปฉีดวัคซีนก่อน
อืม มี วี ไอ พี
วี วี ไอ พี
มี วี ไอ พีอันนี้เขาก็เลยลาออก
ใช้เส้นสายใหญ่โต ลาออกแต่ว่าก็มีคำพูดจากประธานาธิบดีเปรูนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ควรจะต้องทำขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตัวผู้นำเองเนี่ยต้องการเป็นอาสาสมัครในการทดสอบวัคซีนด้วย
ครับ อืม อ๋อ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่เชื่อถือว่าเป็นการใช้อภิสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็ทำให้รัฐมนตรีสาธารณสุขของเปรูเนี่ยนะครับตัดสินใจลาออกไปนะครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งนะครับเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขของนิวซีแลนด์
And I wish to put on record again
ชื่อเดวิดคลาร์กนะครับคน นี้
that I take full responsibility
ฝ่าฝืนมาตรการล็อกดาวน์
for the decisions made and taken
ด้วยการพา ครอบครัวตัวเองไปเที่ยวชายทะเล
อ๋อ
ในยุคที่มีการล็อกดาวน์แล้วโควิดโควิดนี่แพร่ระบาดอย่างมากนะครับ
คือคนออกกฎละเมิดเสียเอง
แล้วก็เพศไม่ใส่หน้ากากพาครอบครัวไปเที่ยวชายทะเลเฉยเลย
อืม
ก็ตัดสินใจลาออกหลังจาก ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่าง
during my time
หนักนี่นะครับ
as Minister of Health.
ครับ
อีกคนหนึ่งชื่อ ชามีโมบิดินนะครับเป็นรัฐมนตรีอันนี้เป็นมหาดไทยนะครับของทางจอร์แดนเขาบอกว่ามีการละเมิดล็อกดาวน์เหมือนกัน ด้วยการจัดปาร์ตี้
อืม ครับ
เล็กๆ
อา
แต่ก็ถือเป็นการละเมิดกฎล็อกดาวน์ไม่เว้นระยะห่างทางสังคมเพราะฉะนั้นก็ลาออกไปเพื่อที่จะป้องกันให้ประชาชนบอกว่าแม้ที่ประชาชนบังคับจังนะ
ครับ อืม
รัฐบาลคุณรัฐบาลทำซะเองอันนี้สองมาตรฐานเพราะฉะนั้นป้องกันการหลีกเลี่ยงการถูกต่อว่าก็เลยตัดสินใจลาออกไปอีกคนหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจเป็นความผิดพลาดในการป้องกันโควิดเหมือนกัน มีชาวมองโกเลีย
ครับ
จำนวนมากนะครับออกมาประท้วงว่ารัฐบาลไร้ประสิทธิภาพในการควบคุมโควิดเหมือนกันนะครับแต่ว่าประเด็นมันมีเรื่องดราม่านิดหน่อย
ยังไงครับ?
คือมีการเอาเจ้าหน้าที่เนี่ยไปรับคนป่วยโควิดเป็นผู้หญิงไม่ลูกอ่อนด้วยแต่ตอนที่ออกมาเนี่ยผู้หญิงอยู่ในสภาพแค่ใส่ชุดนอนใส่รองเท้าแตะเพราะฉะนั้นถูกวิจารณ์ว่าบริหารจัดการไม่ดีเลยในการเอาคนไข้ไปส่งโรงพยาบาลป้องกันโควิดนี่นะครับ
อืม ครับ
ปรากฏว่าตรงนั้นอากาศหนาวมากนะ
อืม
ลบยี่สิบห้าองศาด้วยนะครับก็ทำให้นายกของ
มองโกเลีย
มองโกเลีย
ครับ
ตัดสินใจลาออกนะครับไม่ใช่แค่นายกคนเดียวนะทั้งรองนายกกับรัฐมนตรีสาธารณสุขก็ขอลาออกด้วย
ทั้งแพ็ก
ลามไปใหญ่ใหญ่โตขนาดนั้นเลยนะครับ
ครับ
อ่าคราวนี้ก็เป็นเรื่องของใกล้ตัวหน่อย ยังไม่ถึงกับลาออกนะครับไปที่ฝรั่งเศส
อืม
มาครองเช่นเดียวกับผู้นำของยุโรปอีกหลายชาตินะตอนนี้ก็ถูกประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ว่าล้มเหลวในการจัดการกับโควิดจิปาถะออกมาตรการที่มันดูเข้มงวดมากเกินไป
อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเห็นว่ามีการบังคับ
ครับ ใช่
ให้ประชาชนต้องฉีดวัคซีน
อ่า
อ่า แล้วเขาบอก อ๋อ อย่างงี้เผด็จการหรือเปล่า?
มันมี Health Pass ก็คือว่าบัตรที่ผ่านการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อยสองเข็มนะที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะจึงจะไปออกไปข้างนอกได้ไปกินไปเที่ยวได้นะครับเขาบอกว่าการทำอย่างนี้มันเหมือนเผด็จการ
อืม ครับ อา
เพราะฉะนั้นก็มีคนที่ออกมาวาดภาพมาครองติดบิลบอร์ดใหญ่ๆเลยนะครับว่าแต่งตัวในชุดฮิตเลอร์
อ๋อ อ๋อ
คือเป็นเผด็จการใช้อำนาจประเภทบังคับประชาชนจิปาถะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของสีสันแต่ว่าทางนายกเองก็บอกว่า
ใช่
ก็คนจริงไม่ถูกไม่ควรนะวิจารณ์วิจารณ์ได้ไม่ว่ากันเพราะว่าฝรั่งเศสเองเนี่ยมาครองเองก็เคยบอกว่าช่วงที่มีการเขาเรียกว่าดูหมิ่นศาสนาอิสลามใช่ไหมครับชาลีฮับโดเนี่ย
อา
ทางผู้นำฝรั่งเศสบอกว่าก็เป็นสิทธิวิจารณ์ได้เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนต้องการท้าทายมาครองด้วยการตั้งภาพเป็นฮิตเลอร์ซะ
อืม ใช่ บอกว่านี่ไง Free Speech
ดูว่าจะอดทนได้ไหม
อา
ก็บอกว่าผมจริงทนได้แต่ว่าไปเทียบกับฮิตเลอร์ปั๊บเนี่ยแหมมีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ครับคือคือฝรั่งเศสเองเนี่ยนะครับก็จริง
นะครับอันนี้ก็เป็น ครับ
ๆ ไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับ ตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนะครับเขาก็มีประเด็นเรื่องของการชุมนุมประท้วงผู้นำกันเหมือนกัน
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่า
ครับ
เอ๊ะ ไทยเป็นประเทศเดียวไหม
อืม
ประเทศอื่นเขาก็มีเหมือนกัน แต่เหมือนกับวิกฤตโควิดเนี่ยคุณชิปเป็นตัวเร่ง
ครับ ใช่
เป็นตัวเร่งให้กระแสต่อต้าน กระแสล้มรัฐบาลเนี่ย
ครับ
มันแรงขึ้นทั่วโลก
ความจริงไม่ใช่แค่โควิดนะถ้าพูดถึงความรับผิดชอบทางการเมือง
อืม
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับที่นายกหรือผู้นำเนี่ยต้องแสดงสปิริตด้วยการลาออกนะครับก็จะเป็นที่ไต้หวันฮะกรณีที่รถไฟตกราง
ครับ อืม
เรื่องของผู้นำเกาหลีใต้เรื่องของเรือเซวานล่มจิปาถะ
ครับ
แม้แต่เรื่องของสมาชิกสภาอังกฤษเนี่ยนะครับเข้าประชุมสภาสายแค่ไม่กี่นาที
อืม
ยังต้องตัดสินใจลาออกนะครับเพราะฉะนั้นสปิริตเดี๋ยวนี้เป็นคนที่เป็นพวกชาวยุโรปเองเนี่ยเขาคาดหวังว่าผู้นำต้องแสดงความรับผิดชอบ
ใช่ อืม
ครับ
นี่นะฮะก็คือเรื่องการเมืองกับเรื่องโควิดที่นำมาฝากกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูโอลิมปิกโอลิมปิกก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีการเมืองมาเกี่ยวอีกแล้ว
ครับ หนีไม่พ้น
ใช่แล้วก็มีเรื่องดราม่ามากมายด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาสรุปกันหน่อยปิดฉากโอลิมปิกครับ
ครับ ครับ